สวัสดีค่ะ วันนี้ประหยัดจะพา ชมตลาดนัดนะคะ วันนี้ตลาดนัดวันจันทร์ค่ะ ในหมู่บ้านประหยัดจะมีตลาดนัดทุกวันจันทร์วันอังคารและก็วันศุกร์ค่ะ อยู่วัดพรมแพง มีอาหารหลากหลายเมนูมาลงเยอะมากค่ะวัน
เอาไทยเลยครับไทยเลย
เบี้ยเบี้ยมะพร้าวอันละเท่าไหร่เบี้ย
สี่สิบบาทครับ น้ำหอมครับน้ำหอม
น้ำหอมอ่ะเดี๋ยวออกมาเอา
ครับ
เดี๋ยวออกมาเอาเอาไปปลูกไว้บ้าน
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลย น้ำหอมแท้ครับ
น้ำหอมเดี๋ยวจะซื้อน้ำหอมไปปลูกที่สวนบ้านค่ะ เดี๋ยวมาเอา
ครับ
อันนี้ขนมนางเล็บจ้ะ ย่างแซ่บ แม่ค้าไก่พ่อค้าไก่
ไม่หวานก็ ใส่น้ำตาลเยอะๆหวานแน่เลย หวานครับนี่นี่พอมาทำอันนี้ด้วย อ่ามาทำข้าวโพดคลุกเลยขายด้วย สามถุงห้าสิบ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ตลาดนัดคึกคักค่ะวันนี้
ครับ
ปลาเผา ไม้เฟน
จ้า เย่ลูกชิ้นไหมคะ ลูกชิ้นไหมคะ
ไปงานหรือยังอ่ะไปงานหรือยัง
ยังยังยังเอาเอานี่ไง พอดีตัวเนี่ยวันเราจะไปวันไหนเธอ
ฉันต้องไปใกล้ๆนู่นแหละอย่าเพิ่งไป
ไปวันเผาเลยนะ เจอกันนะถ้างั้นนะ
มารับด้วย
โอเค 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 โอเค
อันนี้ขนมไข่เหี่ย เอาไว้ให้จากถุงนี่เด้อจ้าเดี๋ยวออกมาเอา
ได้ค่ะ
อืมปลาเผาขายดีพี่น้อง เผือกมันอันนี้มัน ยาย อันนี้อันขายจังไหนนะ
ไม่ใช่หรอกครับเหรอหรือ
ใส่ไก่เจ้า
ใกล้หมดแล้วละนั่นนี่ยังไหมเด้อ
ยังบ่กลับจ้ะเอา
คุณยายต้มแล้วไปเนี่ย
ต้มละจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งเอาจ้าค่ะ ยี่สิบบาทอันละยี่สิบบาท
แล้วแปล
เขาเอิ้นมันหยัง
มันเทียนค่ะ
มันเทียน
จ้า
พี่น้องได้มันเทียนจ้า อุดหนุนยาย
เรื่องหันมันก็ยังอยู่แล้วน้ำไหมไปใส่แล้วหึ
นี่จ้ะตัวนี้งามพอดี
ได้มันเทียนพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหยังกัน
เป็ดก็มีจ้ะ
ขี้เหล็กค่ะ
อ๋อแกงขี้เหล็ก
บ่หยาบดอกค่ะมันเป็นไก่ลาบมันบ่ใหญ่
คือมันนะจ้าใกล้ลาบมันไม่หยาบดอก
แต่ว่ามื้อนั้นโตใหญ่กว่าเนี่ยไปผัดเผ็ดบ่โดนปานใดนะต้มบ่โดนปานใดแซ่บพอดี
ผัดเผ็ดมาเมื่อนั้นเนาะ
ตลาดนัดวันจันทร์ค่ะประหยัดมาค่ำก็เลยจะหมดแล้ว
จ้าเออผัดเผ็ดมามื้อนั้นนิ่ม ว่ามันสิหยาบมันบ่หยาบ
คุณยายแถม
มาคำแค่นี้
เอาตัวใดจ้า
ทำอยู่จ้าวันนี้
เท่าไหร่ค่ะลดได้บ่
สองร้อยยี่สิบได้สองร้อยสิบบาทจ้ะ
ไส้กรอกไส้กรอก ใกล้บ้านติจ้า
สิบบาท
จ้าใกล้บ้านจ้ะ จ้ะ
มีแคบหมู ไส้กรอกร้อยหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
เป็นน้ำมันหมูค่ะ
อ๋อ
สอง
ใกล้บ้านพี่น้องใกล้บ้านก็น่ากินน่ากิน
สามสี่ ห้าหกหกร้อยก่อนนะคะ หกนับเป็นกันจ้ะ เจ็ดแปด
เดี๋ยวเราก็จะสาดกล้องไปทั่วนะคะ
ครบนะคะ
จะได้เห็นนะคะ
ค่ะ
ว่าตลาดมันคึกคืนแค่ไหน
ยายไหมยายไหม มาไก่เจ้า ไก่ไก่ขายไก่ตัวนึง ไข่เสร็จแล้วเนี่ยตั้งมาเอาด้วยมาเก็บค่อยใส่ไอ้นี่ให้เพื่อนก่อนเอาเท่าไหร่นะคะ ไส้กรอกร้อยหนึ่งเหรอคะ
จ้ะ
ยังไง ตามตามมันที่ได้บ่
ได้ไส้กรอกนะคะพี่น้อง นี่คือมะขามเปรี้ยวพี่น้อง นัวง่ายไง อันนี้ก็จะเป็นผักมีสี่ใบหลาย วันนี้ขายดีไหมวันนี้ ปลาทูค่ะปลาทูหอมเหรอคะ ปลาทูมัน ปลาทูมันเค็มบ่นาง เอาให้แน่ว่าจะไปปิ้งใส่ใบตอง จ้ำเขา เอาละสิบห้าบาทเหรอ เอาสองอัน สองตัว
จ้า
อันเทียนพี่น้อง อันนี้คือคาจ้าพี่น้อง
หวาย
เออหวายจ้าพี่น้อง คา ผักมีสี่ใบพี่น้อง ตลาดนัดพี่น้อง มีทุกอย่างนั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็ ตลาดผลไม้
ที่อ้อมน้องก็ได้กับช่อง
เธอได้ยัง อ๋อ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ตลาดผัก อันนี้ผักจ้ะพี่น้อง ผักปลาทู
แม่ทั้งพี่แน่
ปลาซิวคือจังสิบ่มีแล้วเนาะ
โอ้ยบ่มีหรอจ้าลูกมีแต่แต่บะเขือแม่
อ้าว อัน อันมะงอเงียว
จ้า
มะงอเงียว
จ้า
เอาแน่ให้แน่
จ้า
อุดหนุนมะงอเงียวก่อนพี่น้อง
จ้า
ถุงละจักบาท
ยี่สิบ ของบ้าน
เอาอีก เอาอีกถาดหนึ่ง
จ้า
มะงอเงียวมีแต่งามๆพี่น้อง
จ้างามอยู่ค่ะเอางามๆให้ รับมาแบบงามงามจ้า
กล้วยกับมีแต่บีงามๆพี่น้อง
จ้า กล้วยก็งามจ้า กล้วยก็มี
ประหยัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ